สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เวลาตีสามตรงครับ เราอยู่กันในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคู่ระหว่างเจ้าเดินดงเวสต์บรอมวิชเปิดสนามเดอะฮอลส์ฮอนต้อนรับการมาเยือนของนักบุญแดนใต้เซาแฮมป์ตันครับ สถิติการพบเจอกัน ห้า นัดที่ผ่านมาเป็นทางด้านเซาแฮมป์ตันครับที่ทำได้ดีกว่าเก็บชัยไปได้ สี่ แพ้ไป หนึ่ง เจ้าบ้านทัพเจ้าเดินดงเวสต์บรอมวิช ห้า นัดทุกรายการถือว่าทำผลงานได้พอใช้ได้ครับ เก็บชัยไปได้ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ผลงานการเล่นในบ้านก็ทำได้ดีครับ เก็บชัยได้ สี่ แพ้ไป หนึ่ง เกมนี้เวสต์บรอมวิชด้วยการคุมทีมของกาโลส กอเบรันจะจัดทัพมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับอเล็กซ์ พาเมอร์ รับหน้าที่เฝ้าเสา คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นเซดริก คีเบกับเคริก ปีเตอร์สครับ ปีกซ้ายเป็นทอม เพลโวส ปีกขวาเป็นอันเดียส ไวมัน ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยล่าสกอร์เป็นแบนดอน โทมัส อาซันเต้ครับ ส่วนทีมเยือนทัพเจ้านักบุญเซาแฮมป์ตันผลงานการเล่น ห้า นัดทุกรายการถือว่าทำได้ดีครับ เก็บชัยได้ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ส่วนผลงานการเล่นนอกบ้านรักษามาตรฐานไว้ได้ดีครับ เก็บชัยไปได้ สอง แพ้ไป หนึ่ง เสมอไป สอง วันนี้ด้วยการคุมทีมของรัสเซล มาติน จะจัดทัพนักบุญแดนใต้มาในแผน สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นกาวิน บาซูนู แบ็กซ้ายเป็นไรอัน แมนนิง แบ็กขวาเป็นคลายวอลเกอร์ ปีเตอร์ส ปีกซ้ายเป็นซามูเอล เอโดซี่ ปีกขวาเป็นอดัม อาร์มสตรอง ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นทางด้านเซอาดัมครับ คู่นี้เปิดราคามาทางด้านทีมเยือนเจ้าบุญแดนใต้เซาแฮมป์ตันต่อเจ้าบ้านอย่างเจ้าเดินดงเวสต์บรอมวิชอยู่ที่ราคาปอปอเจ้าบ้านผลงานการเล่นโดยรวมถือว่าทำได้ดีครับ และการเล่นในบ้านก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยม ห้า นัด แพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น ส่วนทีมเยือนทัพเจ้าบุญแดนใต้น่าเป็นห่วงสำหรับผลงานการเล่นนอกบ้านครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ ยังไงเกมนี้แม้ผลการพบเจอกันจะเป็นทางด้านเซาแฮมป์ตันที่เหนือกว่า แต่การพบเจอกันนั้นก็เมื่อหลายเดือนก่อน จากการปรับปรุงรูปแบบใหม่ของเจ้าบ้าน ยังไงเกมนี้คาดว่าเวสต์บรอมวิชพิชิตชัยในบ้านได้อย่างแน่นอนครับ